ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นะครับผม ได้นำนะครับเทพสัตราขนาดเล็กนะครับ มีมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับแบบพกพาง่ายๆนะครับพกติดตัวไปไหนมาไหนนะครับ เดินทางไกลๆนะครับ ปลอดภัยนะครับป้องกัน สิ่งชั่วร้ายนะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับผม เรามาชมกันวันนี้ผมนำเสนอ4เล่มนะครับ เล่มแรกนะครับเป็นของหลวงพ่อลุ่งนะครับแห่งวัดหนองศรีนวลนะครับผม แล้วก็อีก3เล่มเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเทพสัตราของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดปากกา2เล่มนะครับ แบบพกพา1เล่มนะครับด้ามง่าฝักไม้นะครับผม เรามาชมเล่มแรกกันนะครับ เล่มแรกนี่นะครับความยาวนะครับ ฝักรวมด้ามนะครับ ไม่ถึง5นิ้วนะครับเหลือนิดนึงจะ5นิ้วนะครับเป็นของหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่นะครับ ไซส์เล็กๆนะครับ นี่นะครับรัดด้วยปีเนียมนะครับด้ามรัดด้วยปีเนียมนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ หายากนะครับมีดไซส์เล็กๆของหลวงพ่อลุ่งนะครับ ไม่ค่อยมีให้พบเจอกันเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะ 6-7 นิ้วขึ้นนะครับนี่นะครับ ไซส์เล็กๆนะครับกันรัดด้ามตรงนี้นะครับเป็นปีเนียมนะครับผม นี่ครับ ความยาวฝักรวมด้ามไม่ถึง5นิ้วนะครับเหลืออีกประมาณสัก1เซนกว่าๆนะครับ นี่นะครับ ฝักไม้นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่นะครับดูความเก่าของเขานะครับนี่นะครับ ความเก่าของไม้นะครับการแห้งการยุบตัวนะครับ อายุร่วมเป็น100 ปีนะครับถ้าเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อดุ้งนะครับหลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองศรีนวลนะครับ ส่วนใบมีดนะครับ ใบมีด นี่นะครับ2 นิ้วครึ่งกว่าๆนะครับไม่ถึง3 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ลายสวยงามนะครับ นี่นะครับใบมีดตอกไม่ลึกนะครับ ตะกรุดนะครับเห็นไหมครับ ฝังตะกรุด3 ดอก 4 ดอก 5 ดอกทั้งดอกนี่นะครับนี่เห็นไหมครับ ดูข้างนะครับดูความเก่าของข้างนะครับ แน่นนะครับสันมีดหนานะครับ นี่นะครับ เป็นเงินทองนาคนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นนาคนะครับ2ดอก ข้างบนนะครับเป็นตะกรุด5ดอกเสมาเปลวเพลิงนะครับ เห็นไหมครับ สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะครับผม มาชมเล่มที่2นะครับเล่มนี้เป็น เทพสตาของหลวงพ่อเดิมนะครับความยาวนะครับอยู่ที่5 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับดูด้ามนะครับงาเก่านะครับผม ด้ามงาฝักไม้นะครับ นี่ครับดูเงินเก่านะครับเห็นไหมครับรัดกันรัดด้ามนี่เป็นเงินนะครับ เงินล้วนนะครับนี่ครับ สิ้นลวดสวยงามนะครับ ทำจากไม้พยูงนะครับฝักเห็นไหมครับ แม้รัดฝักเป็นเงินนะครับปลายฝักก็ห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินเช่นกันนะครับ ดูงาเก่านะครับฉ่ำเลยนะครับ เป็นมีดที่เจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ดึงออกจากฝักนะครับ อาจจะฝืดหน่อยนะครับผม ชมใบมีดนะครับ ใบมีดของเขานะครับยาวอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะครับดูสีใบมีดนะครับเป็นลายโปเต็มใบนะครับ นี่นะครับงานฝีมืองานของช่างสอนนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะซูมดูใกล้ๆนะครับขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ ตอกได้ลึกนะครับ ตอกได้สิวนะครับนี่นะครับร่องเลือดนะครับเป็นคลื่นๆนะครับครับไข่ธรรมชาติจับนะครับ นี่นะครับ สันมีดหนานะครับผม ข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ สันมีดหนานะครับ นะครับเก่าๆนะครับ ใบมีด สีของใบมีดนะครับ นี่นะครับ ร่องเลือดชัดเจนนะครับลายกระดูกนะครับกระดูกงูนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับ สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม มาชมเล่มที่3เลยนะครับนี่เป็นมีดปากกานะครับดามงาฝักงานะครับ สุดยอดเลยครับผมนี่เห็นไหมครับงาเก่าของเขานะครับการแตกของเขานะครับ การแตกของงาเก่านะครับ การรัดด้ามเป็นเงินนะครับ เส้นลวด ของแหมรัดนะครับสวยงามนะครับ เป็นแหม79เลยนะครับเล่มนี้นะครับเป็นแหม79เลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็9เส้นนะครับเป็นเงินเก่านะครับดูสีงาเก่านะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะให้ตัวหน่อยนะครับเพราะว่าการยุบตัวของงานะครับ มีความหลวมนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ข้อรัดตรงนี้นะครับจะหลวมให้ตัวหน่อยนะครับ แต่ตรงปลายฝักนี่แน่นนะครับผม เป็นบทเก้าเส้นนะครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับผม ได้มาผมก็เอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะครับเป็นมีดปากกานะครับ จัดว่าเป็นเล่มที่สวยงามนะครับหายากเลยนะครับไซส์นี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ไม่พบเจอบ่อยๆนะครับ มาชมข้างในกันนะครับ นี่นะครับ ดูคำเก่าของงาเขานะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับดูความเก่าของใบมีดนะครับผม เห็นไหมครับ ร่องเลือดลึกนะครับ รอยตอกชัดเจนนะครับผม ใบมีดยาวอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะครับผม ดูคลั่งนะครับคลั่งกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับผม นี่นะครับจัดว่าสวยงามที่สุดแล้วนะครับผมนี่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับตามหา กว่าจะเจอนะครับแบบนี้นะครับ ต่อสอบถามมาได้นะครับมาชมเล่มสุดท้ายนะครับเล่มนี้นะครับเป็นมีดปากกาเช่นกันนะครับแต่ด้ามและฝักเป็นกระดูกนะครับทำจากกระดูกนะครับนี่นะครับลายกระดูกนะครับเห็นไหมครับฟอง อากาศของเขานะครับ นี่ครับความยาวของเขานะครับ นี่ครับอยู่ที่5 นิ้วนะครับผม เป็นกระดูกนะครับ ตรงหูเหน็บนี่นะครับเป็นนาคทั้งเส้นเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นนาคทั้งเส้นเลยนะครับ แหวนรัดตรงนี้ก็เป็นนาคนะครับ อาจจะหลวมนะครับให้หน่อยครับเห็นเขาให้ตัวหน่อยนะครับ รอยเชื่อมดูนะครับสวยงามนะครับ ฝีมือปานีตเลยนะครับถึงจะเป็นทำจากกระดูกนะครับ ฝักมีรอยจานนะครับผม นี่นะครับ เขาเก็บเข้มขลังแน่นอนนะครับเป็นยุค นี่นะครับเห็นไหมครับ ฝักมีรอยจานเด่นชัดชัดเจนนะครับ แต่พอเป็นมีดที่สวยงามนะครับนี่ครับเป็นนาคนะครับนี่ครับ ตรงปลายก็เป็นนาคนะครับสีนาคออกเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเป็นนาค นี่ครับ ฝักกระด้ามเป็นกระดูกนะครับ ชมใบมีดนะครับเห็นไหมครับลวดลาย สวยงามนะครับเป็นยุคต้นๆเลยนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ นี่นะครับอยู่ที่2 นิ้วครึ่งเช่นกันครับ เกือบ3 นิ้วนะครับ ลาย โบราณเลยนะครับนี่เสมาใบโพโบราณนะครับ เป็นยุคต้นๆเลยนะครับก่อน นี่นะครับ ข้างก็แน่นนะครับไม่โยกไม่คอนนะครับท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะครับที่ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ถ้าดูนี้ไม่ชัดนะครับก็ ทักทายมาครับผมจะรีวิวส่วนตัวให้นะครับ นี่ครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ